ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation แบรนด์ซุปไก่สกัด
กลับสู่เบรกที่สี่ค่ะ บันเทิงบันเทิงกับพี่นุ่นณัชชานันท์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้ขอมาแบบอลังอลัง
สวรรค์
มาแบบชุดหนีไดโนเสาร์มากเลย แต่งตัวเหมือนนางเอกเลยนะ
นางเอกเออ
ก็คิดดูดิสวยๆแบบนี้อะแต่ขอโทษนะคะ ทุกคนพูดถึง Bryce Dallas Howard คนนี้หมด
อืม
เพราะเขาแบบว่าเปรี้ยงจากเรื่องนี้เลยนะ
ค่ะ อ่า
เอาจริงๆ เธอเกิดมาก เราไม่ใช่แค่นางเอก คือบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้กับ Jurassic World นะคะ หล่อมาก
ใครใคร
หล่อ
ไม่ใช่
หล่อคะ
มากคือไดโนเสาร์
หมายถึงยิ่งยิ่งใหญ่มาก
ไดโนเสาร์
ยิ่งใหญ่มาก
คือเราต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นภาคที่สี่
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ ภาคแรกเหมือนกับจะพยายามสร้างขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้
อืม ค่ะ
อืม
สองสามก็ไปสนุกกันในป่านะฮะ
อื ม
Jurassic Park
ภาคสี่ก็คือสวนสนุกในฝันได้เกิดขึ้นแล้ว
แฟนคลับตัวจริง
ใช่เป็นเป็นเกาะ เป็นเกาะ เป็นเกาะที่แบบว่า
อ่ะ
โอ้โห โลกของไดโนเสาร์ไปเลย นี่คือจำได้มากว่าแบบเป็นหนังอมตะมาก
อืม
ตั้งแต่เด็กอะ
นานมากเด็กใช
ใช่
ตั้งแต่เด็กแล้วคือ
่
ตอนนี้ก็คือไปดูอีกทีนึง คือเคยได้ยินเขาว่าอาถรรพ์ภาคต่อป่ะคะ
เออ
ค่ะ
เขาชอบบอกกันว่าคนที่แบบทำหนังได้เปรี้ยงมาก ปรากฏว่าพอทำภาคต่อแล้วจะแบบ
ไม่มีคนดู
ใช่
วืดเฮ้ยแต่เรื่องนี้นุ่นว่าตรงข้ามเลยนะ
อืม
คือเรื่องนี้มันในตลาดมีเขาเรื่องเดียวไง
อืม
แค่ดนตรีเนี่ยแต่งแตนแต่งแตนแต่แตนแต่แตนคือ
อืม อืม
โอ้โห
คือทุกอย่างมันฝังอยู่ในหัวหมด
จะรู้เลยว่ามาจากเรื่องนี้
ใช่ ถูกต้อง
นะ
อืม
ก็คิด
และที่ที่ดีคือเขาเอา imagination หรือจินตนาการผมว่าสวนสนุกอีกสักห้าหกสิบปีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
อืมเป็นไปได้แ
จริง
เออ
ต่
คิดดูก็เลย
แต่น่ากลัวนะถ้าเดี๋ยวนะ
คือไดโนเสาร์ยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
นางเอกก็สวยแล้วพระเอกก็
หล่อค่ะ
มากเลยทีเดียวนะคะ
อืม
เลยไม่แปลกใจไงว่าทำไม Jurassic World เนี่ยถึงได้เปิดตัวมา เอาแค่วันเปิดตัวเลยเนี่ย สองพัน ล้านน่ะ
ปาด
บาทนะ
วันแรก
อันนี้อันนี้คิดเป็นเงินคิดเป็นเงินไทยให้แล้ว
อือหือค่ะ
คือ globally เลยนะ หมายถึงว่าแบบทั่วโลก แล้วเอาแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ คือ สาม วันเนี่ย first the first weekend อาทิตย์แรกเลยเนี่ยนะคะ
อ่า
หกพัน
ค่ะ
กว่าล้านน่ะ ตอนนี้นี่ยังไม่อยากจะนับ เพราะมันยังขึ้นอยู่ คือด้วยความที่เราไปเห็นไทม์ไลน์ของเพื่อนเนี่ยจะชอบบอกเหมือนกันหมดว่าออกไปดูซ้ำรอบสอง
อ่า
โอ
เย้อะมาก คนที่ดูรอบแรกไปดูซ้ำอ่ะ
เออไปดูอีกรอบสองไหม
นี่ยังคิดอยู่เลย
เขาไปดูรอบสองเพื่ออะไร
ได้ข่าวว่าคุณหลับเหรอคะ
เวลา
เอาไม่
ดูทั้งเรื่องเรื่องนี้ดูทั้งเรื่องตั้งใจ
เขาเขาไปดูภาคสองคืออะไร คือเอาให้เอาให้เต็มเต็มเลยใช่ไหม
ไม่ผมว่า ใช่เพราะชอบมากอยากจะเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเฮ้ยนึกว่ายากนะ หนังที่ทำให้คนเนี่ยอยากกลับเข้าไปโรงหนังจ่ายเพิ่มอีกอะ
เข้าไปดูรอบสอง
at least สองถึงสามร้อย
แต่จริงๆเนี่ยการดูหนังสองรอบเป็นสิ่งที่เขาควรทำนะ ถ้าต้องการจะ
อืม
อืม
ซึ้งคือรอบแรกเนี่ยดูให้รู้เรื่อง
ค่ะ
อืม
รอบสองดูเพื่อวิเคราะห์ว่ามันจะสอนอะไร
ใช่ ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
ก็เลยแบบ โอ้โห เรื่องนี้ชอบมาก แล้วเป็นข่าวดีสำหรับใครที่ติดตามคริสแพรต
ค่ะ
พระเอกของเรานะคะ ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ก็เล่นอย่าง Guardians of Galaxy
ค่ะ
อ่า
เอ่อแต่พอมาเล่นเรื่องนี้นี่แบบยิ่งกว่า แล้วคนก็กรี๊ดเขาเยอะมาก
บูมเลย
ใช่ข่าวดีก็คือว่าเขาบอกนะคะว่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วกับ
ค่ะ
Jurassic Park ภาคต่อ ๆ ไปจะ Park จะ World จะ Island จะ universe อะไรก็เถอะ
อ้าวอย่างนี้ข่าวดีก็คือจะมีภาคห้า
มีแน่นอนว้าว
แน่นอนเขาบอกว่ามีแน่ๆ แต่ด้วยความที่อารมณ์ขันหรืออะไรไม่ทราบได้
คือจริงๆเนี่ยตามข่าวคือเซ็นไปสองอีกสองภาค
เซ็นไปสองอ่าเขา
ภาค
คือภาคห้ากับภาคหกจะเป็นเขาเล่น
บอกอีกสองภาค
ค่ะ
ใช่ นักข่าวอะไรบอก อุ้ย บอกว่าเซ็นสองภาคเหรอ ต้องตามตัวมาสัมภาษณ์แล้ว สวัสดีค่ะคริสแพทบอกว่า you จะเซ็นต่ออีกกี่ภาค อ๋อสามสิบแปดภาคเบา
หือ
อีกเออคือเป็นการเล่นมุกเล่นมุก
เป็นมุกเป็นมุก
ๆเล่นมุกก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเป็นราวว่าโอ้อีกสามสิบแปดภาคนี่ต้องเป็นเขานะคะ
แต่เป็นเป็นสามสิบแปดภาค
เขาแก่พอดี
สิบ
เขา
อ่ะ
สิบภาคก็เก่งแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยแม้กระทั่งผู้ชายเองก็สนใจ
ตอบ ค่ะ อ่า
คือเรื่องของรองเท้านางเอก
อืม
วิว วิ่งไหม
อะไรคะ
ไหวไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ยวิ่งเอางี้ดีกว่าขอถามก่อน
ไม่ไหวพูดเลย
ปูพื้นให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่าเรื่องรองเท้าเป็นยังไง
ของวิวเนี่ย อันนี้ไม่ได้ spoil นะคะ ถ้าใครไม่ได้ไปดูก็
เขาดูตีซะว่าเขาดูกันหมดแล้วแล้วกัน
สมมติว่าดูแล้วอ่ะก็คือว่าไม่ต้องแปลกใจว่านางเอก Bryce Dallas Howard เนี่ยนะคะไปวิ่งอยู่ในนั้นวิ่งทั้งเรื่องวิ่งตามล่าวิ่งหนีไดโนเสาร์ด้วยรองเท้าส้นสูงค่ะ
ค่ะ ใช่
ไม่ถอด
เออ
ไม่ถอดเลย
ใช่
จนถึงตอนจบฉากจบคุณก็ยังใส่
ใส่ส้นสูงอยู่
คู่เดิม
ใช่ ตรงนั้นเป็นทั้งป่าทั้งอะไรนะ พื้นก็ไม่เสมอ เขาวิ่งได้ไง
เขาบอกว่าอึดมาก อึดจนแบบประชาคมเน็ตที่เขาเรียกว่า netizen เนี่ย
เออ
ค่ะ
เน็ตต้องไปตามหาว่าไอ้เจ้ารองเท้าคู่เนี้ยมันคือรุ่นอะไรเหรอมันวิเศษมาจากไหนเหรอ
เออ นั่นน่ะสิ
แล้วมีคนหาคำตอบให้ได้ด้วยว่าเป็นแบรนด์ดังคู่หนึ่งรุ่นหนึ่งที่แบบว่าขายอยู่ใน Amazon เนี่ยสนนราคาประมาณสักร้อยดอลลาร์ก็ประมาณ
อ่
สามพัน
สักสามพัน
าสามพันกว่าบาท
กว่าบาท
สองร้อยกว่าบาท
อ่า
ทำไมแล้วเขาบอกว่ามีที่มาที่ไปด้วยนะ
ค่ะ
อืม
ว่าตัวนางเอกเนี่ย
ค่ะ
คือเนื่องจาก character ในเรื่องเขาจะเป็นผู้หญิงแบบแต่งผู้หญิงแต่งตัว
เนียบ
เนียบมากจริง
คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกับผู้กำกับบอ กว่าให้เขาใส่รองเท้าผ้าใบแต่เขาไม่เอาใช่ไหม
ค่ะ
ๆ ใช่ คือเอาก็มันต้องมีลุคเหมือนกับลุคของเขาคือแบบผู้หญิงใช่ผู้หญิงที่ต้องสวย
ก็มีมาด
ฉันเป็นผู้บริหาร
เนียบ
อ่า
อืมต้องเป๊ะ
เพราะฉะนั้นฉันต้องสวย
จะให้มาใส่รองเท้าผ้าใบได้ไง
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
แล้วก็รองเท้าของเธอเนี่ย สามจุดสอง นิ้วนะ ส้น
ความส้นใช่ไหม
ของของวิว
ตายแล้วสูงนะจ๊ะ
ใช่ไหวไหวไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ย
เกือบเกือบเท่านี้
ไปท้าดวลกันหน่อยไหม
ไม่เอาดีกว่าค่ะเดี๋ยว
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความพยายามเป็นความสำเร็จผู้หญิงเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะฮะแม้กระทั่งวิ่งใน
ข้อพลิก
ใช่
ส้นสูงแต่แต่แต่ไม่แนะนำนะ
ไม่ดี
ค่ะไม่แนะนำไม่ดีไม่ดี แต่ถ้าใครอยากจะไปตามหาเนี่ยก็อย่างที่นุ่นบอก ไปหาใน Amazon กันได้แล้ว เห็นเขาบอกว่าแบรนด์ไทยของเราก็มีทำมาด้วยเหมือนกัน
อ่
อ่า
สามารถไปซื้อกันได้
า
วัดกันที่รองเท้าไม่พอวัดกันที่ความอึดของคุณดีกว่า
ค่ะ
แต่เสี่ยงมากเพราะว่าตามหลักจริงๆใส่ส้นสูงวิ่งแล้วเป็นยังไงมันไม่ดีต่ออะไร
อันตราย ก็เจ็บข้อเท้าอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห
เพราะมนุษย์คนเราต้องวิ่งอยู่ในระดับพื้นปกติ
อ่า
ไม่ห้ามใส่ส้นสูง
อืม
หรือว่าทางที่ดีคือต้องใส่ผ้าใบดีที่สุด
ครับ
อืมอืม
ถ้าวิ่งขึ้นเนินหรืออะไรเงี้ยข้อเท้าจะพังก่อนเลยอันดับแรก
ภาษาชาวบ้านก็คือว่าอย่าไปเลียนแบบ
เส้นเลือดขอด
ถูกต้อง
เลย อันนั้นในหนังนะครับเขาเจ็บเขาได้ตังค์ให้เขาทำไปครับคุณผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดคุณทำเนี่ยคุณจะเสียตังค์ไปหาหมอนะ
<laughs>
ใช
ฮะคิดดูแล้วกั่น
นั่นสิเดี๋ยวจะเคล็ดขัดยอกด้วยนะคะ ถ้าล้มไปจะไม่คุ้มกันกระดูกกระเดี่ยวอ่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ
Jurassic World พูดถึงพระเอกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
พูดถึงนางเอกไปแล้วไม่พูดถึงไดโนเสาร์เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบติ่งพระเอกนางเอกอย่างเดียว
อืม เออไม่ได้
เอาไดโนเสาร์มีเรื่องอะไรอ่ะ
มีสิคะ เพราะว่าความยิ่งใหญ่บางคนบอกว่า โอ้โห คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า ซี จี อลังการมาก
เออ
สวยงาม
จะบอกว่าเบื้องหลังของการสร้างสรรค์ T-Rex หรือจะเป็น
อืม
Apatosaurus ก็ไอตัวคอยาว หรือจะเป็น
ค่ะ
Raptor
อ่า
อ่า
มันมีที่มาที่ไป เขาจริงจังมากไม่ได้ใช้แค่ ซี จี อย่างเดียว แต่จะจริงจังขนาดไหนไปดูค่ะ
จาก Jurassic Park ภาคปฐมบทเวอร์ชัน original ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ยี่สิบสอง ปีผ่านไปค่ะ กับการกลับมาผงาดความยิ่งใหญ่อีกครั้งใน Jurassic World แห่งปี สองพันสิบห้า เขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน และแน่นอนค่ะไดโนเสาร์ก็เปลี่ยนเหมือนกัน เพราะสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์จูราสสิกในปีนี้ไม่ได้ใช้แค่คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า ซี จี เท่านั้นค่ะ แต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยก็คือการสร้างหุ่นจำลองสมจริงทะลุจอ กว่าจะมาเป็นไดโนเสาร์แต่ละตัวใช้ทีมงานคนมากกว่าไดโนเสาร์ตัวเอกทั้งเรื่องรวมกันด้วยซ้ำนะคะ และเพราะฉากดราม่าต้องการความสมจริงยิ่งกว่า นี่ก็คือเบื้องหลังของฉากเศร้าหนึ่งในภาคล่าสุด ที่อแพโทซอรัสหรือว่าสายพันธุ์คอยาวเนี่ยกำลังจะตายต่อหน้าต่อตาพระเอกหนุ่มโอเว่น นี่แค่ส่วนหัวถึงคอของมันในฉากฉากเดียว คือเรียกได้ว่างานละเอียดขั้นสุดค่ะ ทั้งการลงสีผิว รอยเหี่ยวย่น ดวงตาที่สื่ออารมณ์ชัดเจน และแน่นอนสามารถขยับได้สมจริงทุกประการ ก็เลยทำให้ อแพโทซอรัส หรือว่าคอยาวปีนี้เนี่ยกับคอยาวเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วที่มีแค่ ซี จี อย่างเดียว เห็นได้ชัดว่ามีพัฒนาการค่ะ หรือแม้กระทั่งพระเอกอีกหนึ่งหนุ่มของเราอย่างแรปเตอร์ที่เมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหล่อขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้แล้วก็ยังมีฉากที่ยังคงความเป็นจูราสสิกอยู่นะคะ นั่นก็คือฉากยุงที่ถูกสตาฟเอาไว้อยู่ในของเหลวสีเหลืองๆส้มๆแบบนี้ หรือแม้กระทั่งฉากที่ต้องวิ่งผ่านทุ่งหญ้ากลางฝูงแกลิมิมัสที่กำลังวิ่งอย่างร่าเริง ก็เห็นได้ชัดว่าใช้มุมกล้องแล้วก็จังหวะเดียวกันเป๊ะ และนี่ก็คือความเหมือนและความต่างรวมถึงพัฒนาการของ Jurassic Park มาจนถึง Jurassic World นะคะ ก็เลยไม่แปลกที่ Jurassic World จะยังคงครอง Box Office อันดับหนึ่งได้อยู่ค่ะ
อืม
และนั่นคือที่มาที่ไปความยิ่งใหญ่ของไดโนเสาร์เห็นไหมว่าไม่ใช่แค่แบบ
ค่ะ
ซี จี โนเขาเล่นแบบ real เลย
ให้เหมือนจริง
อืม
ขยับได้จริง ๆ ทุกอย่างแบบจริงจังมาก รอติดตามต่อไปดีกว่านะคะว่าภาคหน้าจะมาเมื่อไหร่
ค่ะ เราต้องไปชมกัน
ครับผม น่าสนุกนะแล้วก็
ใช่
ค่ะ
เขาบอกยังว่าภาคต่อไปออกปีไหน
ยังไม่มียังไม่มีกำหนดแต่ว่ารู้แค่ว่าคริสแพรตเล่น
อันนี้คุณผู้ชมอยากรู้นะฮะว่าจะเร็วแค่ไหนอยู่ที่ยอด
ใช่
ค่ะ
ถ้ารายได้สูงเชื่อผมฮะ
อีกไม่
มันจะออกมาเร็วมาก
เร็วมากอีกไม่นานเกินรอเออโอเค
มันจะออกมาเร็วมาก นะโอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเอาเรื่องเด็ดๆมาเล่ากันต่อนะ
แน่นอนอาทิตย์นี้เรา
ค่ะ
break the record ไปแล้วพูดถึงหนังที่ทำลายสถิติ อาทิตย์หน้าพูดถึง
ค่ะ
break up บ้าง
เลิก
อ่
ใช่
แต่เลิกแบบไม่ธรรมดานะฮะ
า ค่ะ
<laughs>
เลิกแบบชึกๆเลย
อ่า
จะถึกยังไงเดี๋ยวติดตามอีกทีนึงค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงหน้าเป็นไงฮะ
ค่ะ ช่วงหน้านะคะพี่แชมป์ก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องๆนะคะ เด็กไทย สาม คนที่ติดอันดับอยู่ในเอเชีย ยี่สิบสอง คนในการแข่งขัน
ยี่สิบสองคนที่เก่งที่สุดเด็กไทยอยู่สาม
ใช
และความคาดหวังของเขาอนาคตจะเป็นนักบิดระดับโลกเป็นยังไงช่วงหน้าจัดไป
่ ค่ะ จัดไป
คิดว่าต้องทำยังไงหลังจากจบหกสนามเราจะเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย
ผมก็อยากจะขึ้นไปขี่ใน รุ่น MotoGP แบบในรายการ World จี พี ครับ
คือจริงๆเลย